ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับของเราเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับบรรยากาศน่าอยู่มากนะครับมีต้นไม้นะครับร่มรื่นนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่350ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับอยากเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับเหมาะเลยนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ต้นไม้นะครับหน้าบ้านนะครับโอ้โหร่มรื่นมากนะครับ ของเราติดถนนนะครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับนี่คือถนนหน้าบ้านของเรานะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น 5031 นะครับถนนเพิ่งจะทำใหม่ๆนะครับถนนกว้างเลยนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ3กิโลกับอีก600เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่เส้น346นะครับไปนี่นะครับแล้วเราเลี้ยวขวานะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับก็อยู่ที่ประมาณ5กิโลกับอีก400เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อของไปตลาดนัดนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับที่ตลาดนัดวัดสโมสรนะครับก็อยู่ที่3กิโลกับอีก700เมตรนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่35กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่36กิโลนะครับของเราอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับมาจากถนนหลักนะครับเส้น346นะครับมาได้นะครับ340มาได้นะครับผมให้ดูสภาพ โดยรวมนะครับได้นะครับเราจะเห็นบรรยากาศนะครับว่าที่ดินของเรานะครับนะครับ ของเราอยู่ใกล้ๆนิคมอุตสาหกรรมเลยนะครับเพราะว่า ในนี้นะครับเขากำลังจะขยับให้เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับเพราะว่าในนี้นะครับเนี่ยเราเดินออกมานี่นะ เราจะเห็นโรงงานนะครับที่กำลังเกิดขึ้นใหม่นะครับเพราะว่าของเรานะครับ อยู่ในพื้นที่สีม่วงนะครับ พื้นที่ดีเลยนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับมุมนี้เลยนะครับครับจากตัวนี้นะครับเราไปถึงแนวเขตของเรานะครับที่ติดแนวรั้วเพื่อนบ้านนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ18เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับด้านนี้นะครับจาก เสาเขตด้านหน้านะครับ เราตรงไปถึงแนวสุดด้านท้ายเลยนะครับครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ75เมตรนะครับไปนี่เลยนะครับ ของเราจะได้บรรยากาศวิวทุ่งนานะครับด้านข้างด้านหลังนะครับจะเป็นวิวทุ่งนานะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับทิศหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ทางทิ้งน้ำระบบน้ำนะครับ เนี่ยครับพร้อมเลยนะครับเนี่ย เราต่อท่อนะครับเนี่ยลงท่อระบายน้ำนะครับเนี่ย ก็มีที่ทิ้งน้ำที่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะครับของเรานี่คือหน้าบ้านนะครับนะครับ พอเราเข้ามานี่นะครับ ของเราจะ ได้ความร่มรื่นเลยอันดับแรกนะครับ พอเราเข้ามานะครับจะเป็นบรรยากาศคือ เป็น วิว ต้นไม้วิวธรรมชาติเลยนะครับนี่นะครับเพราะเจ้าของเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะชอบธรรมชาตินะครับเนี่ยสำหรับคนที่รักธรรมชาติอยากอยู่แบบนี้นะครับ ถือว่าดีนะครับเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ พอเรามาอยู่ใต้ต้นไม้นะเนี่ยครับจะเย็นสบายนะครับ จะดูแบบ แบบ บรรยากาศดีครับสำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะครับ ครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่3.5 ล้านนะครับ ราคานี้ก็ยังต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับผมให้ดูหน่อยไหม ผมชอบมากเลยนะครับเนี่ยอยู่กับธรรมชาตินะครับหลายๆท่านนะครับใฝ่ฝันนะครับจะเกษียณอายุแล้วนะครับ มองหาที่ดินนะครับที่เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ มีต้นไม้นะครับ ไม่ต้องมานั่งปลูกเองไม่ต้องมาเหนื่อยแล้วนะครับนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเนี่ยมาพักผ่อนที่บ้านสวนก็ได้ หรือว่าเรา ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ จะไปตลาดนัด ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ยามเจ็บป่วยนะครับ อนามัยก็อยู่ไม่ไกลนะครับ สะดวกสบายนะครับ ถนนหนทางดีนะครับ ผมให้ FC ดูหลายมุมนะครับ ครับของเราขาย พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ของเราจะมี ตัวบ้านนะครับนะครับบ้านเนี่ยก็จะเป็น สไตล์แบบเหมือนบ้านไม้นะครับนะบ้านไม้ยกพื้นสูงนะครับ แล้วก็มาต่อเติมนะครับ แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างนะครับ ตัวนี้ก็คือทำเป็น ที่เก็บของอะไรได้นะครับ เนี่ยครับหน้าบ้านนะครับ เรายังเหลือพื้นที่นะครับ เผื่อเราอยากจะ ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าวันข้างหน้านะครับ เราเปิดเป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารได้นะครับ เพราะว่าเลยเราไปหน่อยนะครับ ประมาณสักกิโลหนึ่งจะมี คนงานนะครับ ที่เขาทำงานอยู่นะครับ แล้วก็เปิดมุมด้านข้างนะครับนะให้นั่งกินก๋วยเตี๋ยว ชิม รสชาติก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับเนี่ยพร้อมมองธรรมชาตินะครับเนี่ยคือแต่เราเอาวิวโต๊ะที่อยู่ใต้ต้นไม้นะครับเนี่ยได้เลยนะครับนะครับเนี่ยเขาเรียกว่ามีไอเดียนะครับในการ ดัดแปลง ให้พื้นที่ของเรานะครับเขาเรียกว่าทำมาหากินได้อีกนะครับเนี่ย นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น บริเวณบ้านนะครับ แล้วก็จะมีบ่ออยู่ด้านหลังบ้านนะครับเห็นไหมครับนี่คือเป็นบ้านนะครับ บ้านไม้นะครับ บ้านไม้ยกพื้นสูงนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ อยากจะดูหน้างานนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ ครับของเราขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์พวกโต๊ะเตียงนู่นนั่นก็คือเราไม่ได้ให้นะครับ ก็คือเรามีให้เฉพาะตัวบ้านกับสิ่งปลูกสร้างเองนะครับ เราบอกกันก่อนนะครับนะครับจะเป็นบ้านไม้ประมาณนี้นะครับนะครับ นี่ครับปกตินะครับเจ้าของบ้านเขาก็อยู่ที่นี่นะครับนะครับแต่พอดีเจ้าของบ้าน จะย้ายไปอยู่ที่โคราชนะครับก็เลยอยากขายนะครับ นี่คือด้านหลังบ้านนะครับ นี่นะครับหลังบ้านก็ออกมานี่นะครับก็จะเป็นวิว ทุ่งนานี่นะครับ วิวทุ่งนาวิวบ่อนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับก็จะมีต้นไม้นะครับร่มรื่นเลยนะครับ นะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับเนี่ยถือว่าเหมาะเลยนะครับ ร่มเย็นมากนะครับ นี่ครับอันนี้คือด้านข้างตัวบ้านนะนี่ครับ เนี่ยด้านนี้นะครับเนี่ยเจ้าของก็จะเอาไว้เป็นมุมนะครับในมุม นั่งจิบกาแฟนั่งมอง ปลาอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยนะนั่งตรงนี้เห็นไหมนะครับเนี่ยก็จะ มีปลา มีอะไรอยู่บ่อด้านหลังบ้านนะครับเนี่ยและบรรยากาศหน้าบ้านนะครับถ้าเราอยู่หน้าบ้านแล้วก็ปิดประตูนะครับแล้วก็อยู่หน้าบ้านของเรานะครับ ได้บรรยากาศ ความสงบเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ทำครัวนะครับนั่นนะครับทำกับข้าวกับปลานะครับตัวนี้นะครับ ที่ทำครัวแล้วก็ด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งนะครับ ครับด้านล่างนะครับของเราจะมีอยู่1ห้องนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นด้านบนนะครับนะผมพาไปดูด้านบนนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นบ้านไม้นะครับบ้านไม้ยกพื้นสูงนะครับ นี่ครับพอเราขึ้นมาหาด้านบนตัวบ้านนะครับ เนี่ยเราก็จะมีระเบียงนะครับเอาไว้ยืนอยู่หน้าบ้านนะครับแล้วมองไปหน้าบ้านนะครับมองวิวชมวิวนะครับมองต้นไม้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นพื้น โอเคเนี่ยพื้นไม้แบบนี้ประมาณนี้นะนี่ครับ นี่นะครับอันนี้ ถือว่าดีนะครับสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศสไตล์บ้านสวนนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ นะครับการเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับนะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเจ้าของจะอยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านบนนะครับจะไม่ค่อยได้ขึ้นมานอนนะครับเนี่ยด้านบนนะครับก็จะเป็นห้อง โถงโล่งๆนะครับนะครับหรือว่าเราอยากจะ เอาเป็นที่เก็บของหรืออะไรนะครับเนี่ยเราก็ได้หรือว่าเราจะเอาไว้ต้อนรับแขกเพื่อนฝูงมานะครับญาติมานะครับ ก็สามารถนอนได้นะครับ ด้านบนนะครับนะครับ ก็จะมีหน้าต่างมีเหล็กดัดมีอะไรพร้อมเลยนะครับ ด้านบนจะมี ห้องน้ำด้วยนะครับ ครับด้านบนนะครับนี่ครับ มีห้องน้ำนะครับเนี่ยห้องน้ำ เผื่อญาติมาเพื่อนมานะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ นอนได้ด้านบนนะครับ หรือว่าเอาไว้พักผ่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องพระนะครับ เป็นห้องนอนก็ได้นะครับ เป็นห้องพระก็ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของก็จะเอาไว้เป็นห้อง พระนะครับนั่นนะครับนะเก็บพระเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เรานับถือนะครับแล้วก็ไว้ที่สูงนะครับนะเนี่ยครับ
ห้องสวดส่วนใหญ่จะสวดมนต์
นี่นะครับเป็นห้องสวดมนต์นะครับ ส่วนใหญ่จะ เป็นที่สวดมนต์เนาะเนี่ยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านล่างนะครับ ครับส่วนนี้จะเป็น เหมือนกับทำเป็น ต่อหลังคาออกมานะครับนั่นนะครับ ตัวนี้เก็บของได้นะครับทำงานได้นะตัวนี้นะครับเผื่อท่านใดเป็นผู้รับเหมานะครับ ตัวนี้จอดรถได้นะครับ หรือว่าเอางานเชื่อมงานอะไรนะครับ มาทำตัวนี้นะครับ ก็ยังได้นะครับนะเพราะว่า ต่อหลังคานะครับ เอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ทำกิจการนะครับสำหรับครอบครัวได้เลยนะครับ นะครับของเราขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ แต่ถ้าเป็นของที่อย่างที่บอกนะครับ เป็นพวก ของใช้นู่นนี่นั่นนะครับ เจ้าของเขาเอาไปนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ อยากจะดูหน้างานนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ ที่ดินเนื้อที่ 350 ตารางวานะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับ เจ้าของขายเหมานะครับ อยู่ที่3.5 ล้านนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูบรรยากาศ ด้านหลังนะครับ นี่ครับรถคันนี้สวยนะครับ เป็นรถรุ่นเก่านะครับนั่นเนี่ย โอ้โหนี่ครับ ใฝ่ฝันนะครับ อยากจะ มีสักคันหนึ่งนะเจ้าของนะครับเนี่ยเห็นไหม รักมากนะครับ เอาถุงคลุมไว้อย่างดีนะครับเนี่ยสวยนะเนี่ยครับ รถรุ่นเก่านะครับ ดูตัวนี้ก่อนนี่ครับ นี่ ครับพอเราออกมานี่นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับนะนี่ครับ ด้านหลังบ้านของเรานะครับ ครับแนวเขตของเรานะครับ ด้านท้ายนะครับของเราเนี่ยครับเรามองไปนี่นะครับ เราจะเห็นเสาเขตอยู่นะครับ แต่ผมเดินไปไม่ได้นะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ดินติดรองเท้าเลยนะครับ ก็เลยเนี่ยครับเนี่ยเราพอมองไปเห็นอยู่นะครับ ความลึกนะครับจากด้านหน้าถนนนะครับ มาถึงเสาเขตของเราด้านท้ายนะครับ อยู่ที่ประมาณ 75 เมตรนะครับนี่ครับ ด้านหน้ากว้างเท่ากันนะครับ กับ ด้านท้ายนะครับ แล้วก็ความลึกก็เท่ากันนะครับ นะครับของเราด้านนี้นะครับเนี่ยของเราก็ตรงไปเรื่อยๆปุ๊บนะครับจนไปถึงนาข้าวที่อยู่ด้านหลังนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดินเป็นสไตล์บ้านสวนด้วยนะครับวันนี้ผมและทีมงานบ๊ายบายขอบคุณครับ